อ้าวนะฮะ ก็มาถึงแชมป์สุดท้ายครับ ของซีซั่นนี้นะครับผมแชมป์สุดท้ายนี้เป็นแชมป์โซโล่ครับ มหัศจรรย์มาก กูแบบแทบจะหมดหวังไปแล้วครับ จากตั้งแต่ต้นซีซั่นมาผมก็เล่นโซโล่อยู่หลายเกมมากเลยนะครับ แต่ มันไม่เคยถึงฝันนั่นแหละครับใกล้เคียงสุดคือที่2จบที่2นะเจ็บใจมากๆครับตอนนั้น แล้วผมก็เลยแบบคิดว่าคงหมดหวังแล้วแหละเพราะว่าเล่นอีกกี่ครั้งมันก็ตายตั้งแต่เนิ่นๆเลยอ่ะ ยังไม่ทันจะขยับเข้าถึงวงข้างในเลยครับ ก็ไม่รอดซะแล้วผมก็เลยหมดหวังแล้วกับแชมป์โซโล่ในซีซั่นนี้ผมคิดว่าจะปล่อยไปอยู่แล้ว นะครับ ก็เห็นว่าเกมมันยังไม่อัปเดตสักทีไหนบอกว่ามันจะหมดซีซั่นวัน June 3 June third นะครับ มันพอถึงเวลาจริงมันก็ยังไม่หมดอ่ะผมก็เลยแบบอ่ะไหนๆมันยังมีเหลือเวลาอยู่ก็เข้ามาเล่นครับ คือมันน่าจะเปลี่ยนในคืนวันที่4เข้าวันที่5ของโซนเอเชีย นะของประเทศไทยนะครับ อันนี้ผมปิดเสียงในเกมอยู่เพราะว่า ในเกมมันจะมีเสียงผมพูดไลฟ์อยู่ครับเดี๋ยวลองฟังดู คนที่ไม่เก่งเลยอ่ะ ที่ผมรู้สึกว่าเขาไม่ช่างแม่งพูดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับอันนี้ผมจะอธิบายก่อนมันยังไม่มีประเด็นอะไรในเกมครับ <laughs> แน่นอนแหละ กูต้องหลีกเลี่ยงการปะทะให้มากที่สุดครับถ้าอยากจะเป็นแชมป์นะอันนี้คือผมตั้งใจมากครับคือ จะเข้า ให้ถึงวงสุดท้ายแล้วตอนนั้นน่ะจะปะทะอะไรก็ปะทะกันในวงสุดท้ายนั่นแหละให้มันเหลือจำนวนผู้เล่นน้อยที่สุด นะ ถ้าเราปะทะตั้งแต่เนิ่นๆมันจะมีโอกาสที่เราจะไม่รอดนะครับผมก็เลยแบบ ดู ลงก็ไม่ลงที่เมืองเห็นไหมลงในจุดที่มันแบบ ไม่น่าจะมีใครมาลงอ่ะนะ บอทยังไม่ผ่านเลยครับ <laughs> อ่ะก็ประมาณนั้น นะครับ แชมป์โซโล่ก็มาได้ในวันแทบจะเหมือนกับแทบจะหมดซีซั่นอยู่แล้วอะแต่ถามว่าเอาไปเพื่ออะไรมันก็งั้นๆแหละครับมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก มันไม่ได้มีอะไรที่มันพิเศษอยู่แล้วครับมันก็แค่แบบเป็นสิ่งที่ทำให้เราภาคภูมิใจว่าการเป็นแชมป์โซโล่เนี่ยนะมันคือ ความพยายามที่เราต้องพยายามด้วยตัวเองไงคือมันไปเกาะเพื่อนเก่งไม่ได้ไงมันไม่มีเพื่อนนะครับโซโล่คือมันเดี่ยว คือเราต้องลุยเดี่ยวจนเป็นแชมป์อ่ะ นะถึงแม้จะ ใช้ไปเก่งกับคนสุดท้าย ที่อยู่ในวงสุดท้ายก็แล้วแต่นะครับตอนที่มันเหลือ2คนแล้วเราไปชนะเขาคนนั้นคนสุดท้ายก็ได้เหมือนกันนะก็ถือว่ากูคนเดียวไง นี่คือที่ผมมาเช็ค dead zone เพราะว่าอนาล็อกซ้ายมันมีปัญหานะครับลองฟัง มันขึ้น มันมีปัญหาครับ
อนาล็อกขวาก็ยัง ก็มีอยู่นิดหน่อยแต่มันก็ยังเสถียรกว่าแต่อนาล็อกซ้ายไม่เสถียรครับดูมันเด็ก เนี่ยคือ
คือมันอย่างนี้ครับคือมันมีลักษณะแบบว่ามันไม่อยู่ตรงกลางแล้วผมปล่อยไว้เฉยมันเดินหน้ามันขยับขึ้นหน้าบ่อยๆเนี่ยเห็นป่ะ เพราะว่า มันอนาล็อกมันเริ่มเสียครับเวลาเล่นไปนานๆมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละมันไม่อยู่ตรงกลาง center แล้วมันจะเหมือนรวนๆขึ้นข้างบนเดินหน้าอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้มันก็จะเดินตอนเปิดกล่องเปิดอะไรมันจะมีปัญหาครับคือมันเปิดกล่องไม่สำเร็จสักทีเพราะว่ามันเดิน พอตัวมันขยับปุ๊บมันก็เลย cancel <laughs> ขอโทษทีมันก็เลย cancel ตอนเปิดกล่องนะครับโห cancel เวลาเรานึกจะพูดอะไรนะต้องใจเย็นๆนิดนึงค่อยๆพูดช้าๆครับอย่าพูดเร็วจนเกินไปมันรัวครับมันรัวจนเหมือนกับปากเราเองไม่ออกมาเป็นคำพูดที่เราต้องการที่จะพูด <laughs> มันไปล่วงหน้าครับ cancel <laughs> จังหวะนี้คือเหมือนกับว่าผมกำลังคิดว่าจะไปตกปลาครับเนี่ย จะไปตรงนั้นแต่ว่า
วิ่งเข้าวงไปเลยดีกว่า
ผมเปลี่ยนใจเพราะว่า มันได้ยินเสียงปืนจากเมืองนั้นน่ะ ผมคิดว่า <laughs> ถ้าผมปะทะตรงนี้กูมีโอกาสตายสูงครับ
ใช่ผมเห็นอยู่ผมเห็นหญ้าลอยกลางอากาศครับ ตาย
แล้วสังเกตดูนะครับว่าผมเอา skin สีดำเห็นไหม skin ดำทั้งตัวเลย เอาที่มันเป็นโทนดำๆไว้ก่อนนะ
Zero build
คือ เน้นทุกอย่างที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จครับ <laughs> แม้กระทั่ง wrap ปืนกูยังเอาออกอ่ะเห็นไหมอันนี้คือเป็นสีปืนแบบ default ของมันนะ สีปืน สีดำของมันอยู่แล้วครับ ผมไม่ได้ใส่ wrap อะไรเลยครับถอดออกหมด เพื่อให้มีประโยชน์สูงสุดในการ พรางตัวซ่อนตัวในเงามืด นะ โหทำทุกอย่างเห็นป่ะเวลาขึ้นรถไอ้นี่คือสีรถ default ของมันเนี่ย ผมไม่มี wrap นะครับ รถสีมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ไปเรื่อยๆครับ คือ ถามว่าหวังแชมป์มันหวังอยู่แล้วครับหวังแชมป์โซโล่อะเล่นทุกเกมผมหวังทุกเกมอยู่แล้วครับเพียงแต่ มันไม่เคยไปถึงฝั่งฝันเลยจนท้อแท้มากๆผมเล่นเยอะ แค่ไหนมันก็จบ แบบอย่างรวดเร็วอ่ะบางเกมก็อาจจะไปถึงที่2มันมีในซีซั่นนี้ผมไปถึงแค่ที่2แค่ครั้งเดียวนะครั้งเดียวเองครับ อันนั้นคือโอกาสที่ใกล้เคียงมากที่สุดแล้วครับ
อ๋อปืนมันไม่มีสีอยู่แล้วเหรอ เนี่ยมันเป็นสีดำสนิทเลย ปืนสี default ของมันนะครับ เออสวยว่ะผมว่าสวยอยู่ครับ
เล่นมาตั้งนานเพิ่งจะสังเกต
ไม่ต้องใส่แรปอะไรเลยเห็นป่ะ
<laughs> ผม
สีของปืนมันเป็นสีแบบ สวยอะธีมจอห์นวิกอะครับ
เป็นสีดำ
<laughs> คือถ้าเป็น wrap ของจอห์นวิกมันจะเป็นสีดำใช่ไหม แต่อันนี้คือไม่มีสีเลยก็ดำเหมือนกันแหละแต่มันไม่ได้ดำเลื่อมเหมือนกัน
เนี่ยถ้าผมไม่ปิดเสียงมันก็จะเป็นการพูดทับซ้อนเสียงของตัวเองที่อยู่ในคลิปครับอ่ะก็เล่นมาตั้งนานเพิ่งจะสังเกตนะครับว่า เราพอไม่ได้ใส่แรปแล้วสีปืนมันเป็นยังไงครับสี default
กลัวขับรถแล้วจะโดนเจอดิ แต่วิ่งนี่มีโอกาสโดนเจอมากกว่า
ค่อยๆขยับเข้าวง
กลัวอะไรขนาดนั้นครับ
ค่อยๆขยับเข้าวงมาด้วยรถครับ คือไม่ปะทะใครเลยอ่ะดีที่สุดครับ เนี่ยผมก็ไม่เจอใครจริงๆนะเกมที่มันจะเป็นแชมป์มันก็ต้องอย่างนี้ครับ นะไอ้ก่อนหน้านี้ที่ไปถึงที่2ได้เนี่ยก็เหมือนกันครับมันต้องไม่เจอใครมันต้องโชคดีมากขนาดนั้นนะ <laughs> ไม่เจอใครเลยครับเพราะถ้าเจอเมื่อไหร่ปุ๊บ กูก็ไม่รอดทันทีครับ นี่3กระบอกกับชิว2อันเนี่ยชิวที่เป็น ชิวใหญ่กับชิวเล็กนะครับ ชิว potion แล้วมีเต็มสูบเต็ม steam เลยนะเต็มสต็อกอ่ะ มันมีสุดแค่ไหนก็สุด
drop แม่งไว้ตรงนี้
นะ ชิวใหญ่มันเก็บได้แค่2อันใช่ไหม ชิวเล็กมันเก็บได้ 6อัน
หลบเข้าพุ่มหญ้านี้
คือ
<laughs>
เรียกว่าอุปกรณ์พร้อมครับพร้อมลุยพร้อมสู้นะคือพร้อมในจังหวะวงสุดท้ายนะครับ
วาย
แล้วผมคิดว่าเกมนี้ผมโชคดีมากนะตั้งแต่ล่อนลงตอนจังหวะแรกสุดเลยแล้วไปทุบเสาอากาศนั่นน่ะแล้วมันมีกล่องสมบัติอยู่2อันไงมันก็แตกใช่ป่ะแล้วก็ร่วงลงมามันได้ปืน Ranger Assault Rifle สีทองเลยทันทีนะครับ ได้มาอันแรกสุดเลยแล้วปืนกระบอกเนี้ยเป็นกระบอกเดียวที่ผมใช้จนเป็นแชมป์ครับเพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนเป็นปืนอื่นเลยครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันฮะ
Rocky Real
มี กำลังร้องเพลง
ไปไหนของเขาวะ
โชคดีมากๆครับที่เขาไม่ลงมา ไม่รู้เห็นกู
Rocky Real คิมิซึนิดา
ยังร้อง เพลงสร้างขวัญและกำลังใจครับ ให้ตายเหรอวะ ผมนั่งฟังตัวเองก็ขำ เนี่ยแล้ววิ่งลัดเลาะไปเรื่อยๆครับ
หลบๆซ่อนๆนะ
ในใจก็ระทึกแบบอู้อย่าเจอใครเลยวะ พยายามสร้างโอกาสแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่ระเบิดเด้งครับผมตัดสินใจเอาระเบิดเด้งมา โดยที่ มันต้องเลือกทิ้งปืนสักอันหนึ่งอันนี้ผมลังเลนะผมทิ้งปืน SMG ไปครับ แล้วก็เอา drum shotgun มาด้วย ใช้2กระบอก เนี่ยเห็นอีกาก็ไม่กล้ายิงครับเพราะว่าถ้าลั่นเมื่อไหร่ เดี๋ยวมันจะมีคนแถวนี้แตกตื่นนะ มันต้องมาล่ากูแน่ๆ
อ๋อ มีคนอีก
จังหวะนี้ผมได้ยินเสียงฝีเท้าอยู่ในบ้านครับตอนที่ผมเล่นเกมอยู่เนี่ย มันดังกว่านี้ครับมันได้ยินชัดแจ๋วเลยมันได้ยินเสียงตึกตักตึกตักตึกตักอยู่ในบ้านแต่ตอนมาดูในคลิปเนี่ย
บล็อกกิลิว
ผมไม่ได้ยินครับ <laughs> มันเบามาก
มันก็ต้องเข้าอะครับ
ลุ้นระทึกกับไอ้คนที่อยู่ในบ้านครับแล้วเรานั่งอยู่ในพุ่มไม้นี่ก็จริง
มันอยู่ขอบของวงครับ
นั่งอยู่ในพุ่มไม้นี่ก็จริงแต่ว่ามันเป็นจุดที่อยู่นอกวงครับเห็นป่ะถ้าวงบีบมามันจะไปแตะขอบขาวพอดี ซึ่งผมมาอยู่ตำแหน่งที่อยู่นอกวงครับผมก็เลยต้องตัดสินใจเคลื่อนที่เข้าไปครับเพื่อให้เราอยู่ข้างในวงแต่ดูจังหวะดินรกจริงๆครับ คือผมคิดว่ามันมีคนอยู่ในบ้าน แล้วมันไม่มีพื้นที่ให้หลบซ่อนครับเห็นป่ะ ตรงนี้กูลุ้นระทึกมากอะ อีกาแม่งก็ล่อตาล่อใจเหลือเกินสีม่วงเดี๋ยวเขาบุกมาครับเนี่ยเขายิงใส่แต่ผมไม่รู้เขายิงใส่อีกาหรือยิงใส่ผมนะ เนี่ยผมไม่รู้แหละกูรีบขับรถหนีกัน <laughs> หนีสุดชีวิตครับ คือตอนนี้แบบ ตื่นเต้นมากอ่ะ กูจะต้องแบบ เล่น Battle Royale อะไรวิ่งหนีอย่างเดียววิ่งหนีทั้งเกมครับ คนอื่นเขาเข้าปะทะกันเขาไม่กลัวอะไรเลยนะกูกลัวไง พุ่มไม้มีตรง
โอ้ยไอ้ระเบิดเด้งมีลูกเดียวเก็บมาเพื่อ ไม่ได้ดูครับ นึกว่ามันมีสัก2ลูก
มาบ่นเกี่ยวกับระเบิดเด้งครับ ระเบิดเด้งเอามาเก็บมาผมนึกว่ามันมี2อันแม่งมีอยู่ลูกเดียวครับ ทุเรศมากไอ้ที่เราทิ้งไปใน SMG สำคัญกว่า <laughs> คือกะเอาไว้แบบ เอาไว้ใช้ในวงสุดท้ายเลยไงเผื่อเอาไว้แบบว่าเฮ้ย เราไม่มีทางสู้เขาได้หรอกเราก็ใช้ระเบิดเด้งให้เขาเด้งออกนอกวงไปแล้วก็ไปตายนอกวงอะไรอย่างเงี้ยคือกะเล่นมุกนั้นครับ
เบลิเฟอร์ ดูวงบีบ ชองคอตแวนแดม
คือผมได้ยินเสียงรถถังมันตุมๆตามๆอ่ะแต่ผมมองไม่เห็นมีคนวิ่งผ่านใช่ไหม โอ้ คือใจผมแบบ ตอนนั้นน่ะคือตึกตักตึกตักตึกตัก ชี้อ่ะ กูหลบอยู่ตรงนี้คือกูห้ามหายใจอ่ะคิดดู อย่าให้มันได้ยินเสียงอะไรแม้แต่นิดเดียวครับ เปลี่ยนปืนก็ไม่ได้นะเปลี่ยนปืนมันจะดังแกรบทีนึงอ่ะ ห้ามครับ เขาจะได้ยินเสียง และตรงเนี้ย ผมรู้สึกโชคดีมากเลยที่ รถถังอ่ะ มันเหมือนจะมีรถถังวิ่งมาครับ แล้วมันวิ่งเฉี่ยวพุ่มหญ้าไปนิดเดียวเองอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันโดนพุ่มหญ้าหรือเปล่าแต่ถ้ามันโดนปกติแล้วพุ่มหญ้ามันจะหายไปเลยนะ พุ่มไม้ตรงเนี้ยครับ เนี่ย มันเหมือนอย่างกับแบบมัน วื่นมาใกล้ๆมากเลยครับ แต่ พุ่มไม้ยังอยู่ครับ กลายเป็นแบบโชคดีมากๆเลยเพราะว่าถ้าพุ่มไม้แตกไปตรงนี้นะผมไม่มีที่ซ่อนแล้วครับ ไม่มีที่หลบคือน่าจะตายอย่างเดียว ต้องสู้จนตัวตาย <laughs> ไม่ อรรถรสของเกมไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับแม่งลุ้นระทึกกลัวตายอย่างเดียวคือคนมันอ่อนเออใจอะคนมันไม่มีฝีมืออะคือ มันไม่กล้าปะทะใครทั้งนั้นครับ ถ้าอยากจะเป็นแชมป์โซโล่ด้วยฝีมือที่อ่อนดอยมันก็ต้องอย่างนี้ครับ ต้องใช้เทคนิคนิดนึง แต่ผมวิ่งแล้วตัดสินใจวิ่งโล่งมากครับ ถามว่ากลัวไหมกลัวมากครับ ผมบอกเลยมันโล่งเกินไปเนี่ยทางขวาก็อาจจะมีคนมันระแวงไปหมดแล้วครับ ผมไม่รู้ว่าคนไปกระจุกกันอยู่ตรงไหนแล้วไงตอนนี้ผมวิ่งมาผมก็ยังคิดอยู่ว่าอาจจะมีคนอยู่ข้างหลังเราก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยไม่กล้าลงมาเมื่อกี้เห็นรถถังอ่ะก็ไม่กล้าลงครับ ก็หลบอยู่ตรงเนี้ยเนียนๆครับ ทำตัวเหมือนเครื่อง ไอเขาเรียกอะไรอะตู้อบเนื้อตู้ปิ้งเนื้อปิ้งย่างเนื้อเนี่ย มันเป็นเตาครับ ตู้บาร์บีคิวใช่ เตาบาร์บีคิว <laughs> เรียกไม่ถูกแล้ว มันเห็นเป็นสีดำเหมือนกันแล้วมันมีเงาตกกระทบพอดีครับแล้ว skin ผมมันก็ดำแต่จริงๆถ้าดูจากข้างหน้าจะเห็นตาสีเขียวนะ ไม่รู้ว่ามันจะเด่นขนาดไหนนะครับแต่โอ้โห skin กูเนียนมากเห็นไหมเราดูจากข้างหลังอ่ะมันก็ดูเนียนแหละ แต่ถ้าคนมองจากข้างหน้านี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเห็นเป็นยังไงครับ ถ้าเราขยับตัวให้น้อยที่สุดเขาก็ไม่เห็นครับ โอ้ยกลมกลืนกับธรรมชาติ <laughs> ผมต้องเล่นสูตรนี้ครับ ผมรัก skin นี้มากๆเลยครับ คิดถูกจริงๆที่ซื้อไว้ <laughs> มันเอาไว้พรางตัว คือใจผมระทึกอะแล้วก็คิดตลอดเวลามองหาแบบเฮ้ยเผื่อจะโชคดีมีระเบิดเด้งอันนั้นเห็นม่วงๆครับแต่เป็น C4 อันนั้นอะ Explosive Remote Explosive Web อะไรนะ <laughs> Remote Explosive อะไรสักอย่าง เนี่ย เผื่อเปิดมาลุ้น ได้ระเบิดเด้งมาอีกสัก ชุดหนึ่งก็ยังดีครับ ไม่กล้าขยับแม้แต่นิดเดียวครับเหลือ5คนแล้วนะ เฮ้ย ผมก็เล่นแบบด้วยใจระทึกครับบอกตรงๆว่า กลัวไปหมดทุกอย่างครับ มันขนาดนั้นเลยเวลาเล่นโซโล่ผมแบบกดดันมากๆครับ คนอื่นเขาเป็นแชมป์โซโล่กันง่ายๆ แต่ <laughs> ผมว่าไม่รู้ว่าซีซั่นหน้าจะมีโอกาสแบบนี้ไหมแต่ผมไม่อยากทำอ่ะเบื่อครับ ไม่อยากเอาแล้วอ่ะ คือไอซีซั่นนี้มันไม่รู้แรงจูงใจอะไรคืออย่างน้อยต้องเอาให้ได้สักครั้งหนึ่งในซีซั่นอะไรอย่างเงี้ยเล่น
ตื่นเต้นว่ะ
เล่นไปเรื่อยๆ
ไม่ได้ฆ่าใครเลยครับ
มันไม่ผมกลัวมันจะมีคนมาหลอยข้างหลังไงนึกว่ามีคนซ่อนอยู่ข้างหลังอีก เหมือนคนซ้อนอยู่แต่ผมดูแล้ว ผมก็อยู่ขอบแล้วนะใกล้ขอบมากแล้ว5คนครับไม่กระดิกเลยไม่มีเสียงแม้แต่นิดเดียวครับ5คนหลบซ่อนอยู่ครับ ตึงมากครับสถานการณ์ตึงเครียด ไม่มีใครกล้าปะทะก่อนแน่นอนครับใครๆก็อยากจะเป็น เหมือนกับมือที่3อ่ะ รอตอนสุดท้ายให้มันปะทะกันก่อนแล้วค่อยเข้า ไม่มีใครอยากเจอกันก่อนครับ เพราะว่าโอกาสที่ เจอกันก่อนแล้วจะตายก่อนมีเยอะมาก มันเรียกว่าคนที่เป็นมือที่3หลอยตอนสุดท้ายอาจจะมีโอกาสเป็นแชมป์สูงมากเลย เขาก็จะใช้วิธีนี้กันหมดครับ แล้วของผมนี่ต้องเข้าวงครับเห็นป่ะเป็นเส้น ไกลครับ เหลือ5คน ไม่รู้อยู่ตรงไหนกันบ้างครับแล้วผมเผลอไปเหยียบล้อ ชิบหายกูโคตรกลัวเลยแต่เห็นระเบิดเด้งพอดีครับ อ๋อ shockwave grenade เอามาก็ไม่ได้ใช้ครับถึงเวลาจริงแม่งลนไปหมด ไม่ได้ใช้ครับ เอาไว้เผื่อไว้
โอ้
ไม่กล้าไปแต่มาทางซ้าย
โอ้
ไม่มีทางอีกครับ
ตายละ
ไม่มีช่องทางในการไปนะครับมันเป็นภูเขาแล้ว มันโดนปิดด้วยขอบสีม่วงหมดแล้วครับ ผมก็เลยต้องเคลื่อนด้วยทางนี้นะเห็นคนข้างหน้าครับ
ตายแล้วกู
ผมเลยถอยมาแบบมึงอย่าเห็นกูนะมึงอย่าเห็นกูนะ เนี่ยผมเห็นคนข้างหน้าอยู่ครับแล้วผมไม่แน่ใจว่ามีคนซ้อนอีกหรือเปล่า ผมก็จะยิงดีไหมแต่มันลงไปแล้วคือตอนแรกถ้าเขาอยู่ข้างบนผมจะยิงอยู่นะ แต่โชคดีมากที่ผมไม่ได้ยิงไปครับเพราะว่า มีอีกคนนึงอยู่ครับเห็นปะ ซ้อนหลังอีกทีนึงครับ เนี่ยคือแม่งไว้ใจอะไรไม่ได้ทั้งนั้นครับ เราไม่รู้ว่ามีใครอยู่ตรงไหนบ้างครับ เหลือ4คนละ นี่ปืนลั่นเพราะว่าจอยมันลั่นเองครับคือผมกด L3 วิ่ง ผมยิงตรงนี้ครับ ได้เลย แล้วคนข้างล่างมา ยิงค้างไว้เลยครับผมไม่กล้าหยุดยิงเนี่ยเหลือคนสุดท้ายแล้วครับ แล้วสังเกตดูว่าคนสุดท้ายเขาใช้ เทคนิคระเบิดเด้งครับ โอ้
โอ้ yeah yeah
ซึ่ งเป็นมุกที่ใครๆก็ใช้กันครับ
ผมก็กะใช้ระเบิดเด้งอัดมันนั่นแหละ
โอ้
แต่เขาคงจะไม่แม่นนะครับ อ๋อแชมป์โซโล่ครับ
ผมบอกตรงนะ
อ้าวเย่
ผมบอกตรงๆว่าผมดีใจมากๆครับดีใจมากๆตอนที่ได้แชมป์นี้ครับมันเป็นแชมป์โซโล่ครั้งแรกและมันแทบจะหมดซีซั่นอยู่แล้วครับมันเหลืออีกแค่2วัน1วัน2วัน
ไม่คิดว่าเกมนี้จะได้แชมป์อ่ะ โอ้โหมือสั่นเลยกู ตอนแรกนะผมก็คิดว่าจะเอาระเบิดเด้งนี่แหละปาอัดมุกเดียวกับไอเชี่ยนั่นเลยแต่ดูแล้ว คือระยะมันไกลครับระยะที่ถ้าเขาจะเด้งออกไปถึงวงอ่ะเมมันยังไกลอยู่มันไม่ใช่วงสุดท้ายที่มันแคบมาก ผมก็เลยแบบยังไงปืนสีทองกูมันต้องยิงมันจนตายได้อยู่แล้วอ่ะก็เลยยืนยิงชิวๆเลยครับวัดดวง
ไม่ชิลหรอกผมพูดอย่างนี้ไม่ชิลคือใจมันก็คิดอยู่ว่า กูจะโชคดี ได้อีกกี่ดอกไม่รู้ไงเพราะว่ามันปาระเบิดเด้งมา3ดอกแล้วใช่ป่ะแล้วผมไม่โดนทั้ง3ดอกเลยถ้าผมโดนสัก1ดอก สักลูกหนึ่งอ่ะที่มันเด้งผมแล้วผมก็เด้นออกไปข้างหลังอ่ะผมตายแน่นอนครับเพราะว่าถ้าย้อนดู อันนี้ให้ดูก่อนครับอันนี้ที่เป็นขึ้นเป็น career profile นะครับ แชมป์ solo won solo match นะครับได้ตอน เวลาน่าจะไม่ตรงนะ ผมว่าไม่น่าจะใช่เวลานี้เพราะผมเล่นตอนที่ 06 02 21 24ครับเนี่ย เวลาไม่ตรงนะอันนี้มันอาจจะเป็นเวลาของประเทศเขา ซีซั่น2นะครับวันที่6ไม่ใช่วันที่6ไอ <laughs> เขาน่าจะเอาเดือนขึ้นก่อนครับผมก็เลยงงเนี่ยชะงักไปเลยครับ วันที่2เดือน6นะครับ2เดือน6มันซีซั่นมันจะเขาบอกว่า June 3อ่ะแต่ว่ามัน June 3แล้วก็ยังไม่หมดนะครับก็ยังเป็นซีซั่นเดิมอยู่ นะฮะก็น่าจะเป็น June 4แล้วล่ะ นะครับ เดี๋ยวผมย้อนให้ดูนะ จังหวะที่ระเบิดเด้งอ่ะ อ้าวชีฟเวน เดี๋ยว กดผิดนะ จะกดเปิดเสียงกด M ไปกด N ทั้งเกมมาปะทะจังหวะนี้แหละแค่นี้เลยครับยิงคนข้างบนแล้วก็ยิงคนข้างล่างที่มันปะทะกันอยู่แล้วเหลือ2คนเห็นป่ะ เนี่ย ระเบิดเด้ง1ระเบิดเด้ง2ระเบิดเด้ง3
Oh yeah.
คือถ้าโดนสักอันนึงกูตายแล้วครับเพราะว่า
Yeah.
ถ้าย้อนดูขอบวงมันอยู่แค่นี้เองครับ ดูในแผนที่ข้างบนก็ได้ นะขอบวงมันเหมือนกับถ้าผมโดนระเบิดเด้งผมตกเหวแน่นอนแล้วผมจะต้องหาทางวิ่งอ้อมขึ้นมาเหมือนคนเมื่อกี้คนข้างล่างที่ผมยิงเขาตาย ซึ่งวงมันเคลื่อนที่เรื่อยๆนะครับวงยังเคลื่อนไม่หยุดนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว เพราะว่าดูจากตรงนี้มันเป็นรูปนาฬิกาแล้วมันไม่ใช่วงเคลื่อนนะครับ ผมอาจจะเด้งออกไปแล้วก็วิ่งกลับมาแต่ยังไงก็เสียเปรียบครับเพราะเขาก็เอาปืนยิงจากข้างในแล้วผมต้องวิ่งเข้ามาคิดดูแล้วกันมันก็เกิด damage ทั้งวงบีบแล้วก็ โดนกระสุน ปืนเขาด้วยมีโอกาสตายมากที่สุดแล้วครับ เนี่ยพอผมกระโดดแล้วเส้นขอบวงคือแค่นี้เองครับ มันไม่ได้ไกลมากเลยนะผมโดนระเบิดเด้งคือตายแน่นอนครับ <laughs> แล้วทำไมเขาถึง ปาไม่แม่นอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คือเขาก็คงกะว่าถ้าเกิดปาไปข้างหลังผมก็เด้งไปข้างหน้าไงเขาก็เลยเหมือนกับต้องให้มันลงแม่นแบบพอดีเป๊ะๆมั้ง ให้เหมือนกับผมต้องกระเด็นไปข้างหลังอ่ะ เนี่ยไม่โดนหนึ่ง ไม่เข้าใจว่าไม่โดนได้ยังไงแต่ผมถามว่าตอนนั้นกลัวไหมกลัวเหมือนกันครับ
Oh yeah. Yeah.
ผมกลัวเหมือนกันว่าถ้าโดนระเบิดเด้ง ไปแน่นอนครับ เนี่ยแล้วของเขาก็ยังมีเหลือด้วยนะ
แต่เขาคงจะไม่แม่น ผมก็กะใช้ระเบิดเด้งอัดมา
เนี่ย อ่ะปิดเสียงในเกมไว้ก่อนเขามีระเบิดเด้งเหลือด้วยนะเขายังปาไม่หมดนะครับ ไม่รู้แม่งตุนมากี่ลูก <laughs> <laughs> เนี่ย ไม่รู้มันตุนมากี่ลูกครับ มันน่าจะสูงสุดได้6ลูกใช่ไหม1ช่อง นะเขาปาไป3แล้วเขาก็เปลี่ยนปืนตัดสินใจเปลี่ยนปืน เหมือนกับว่ามันโดน damage ตลอดเนี่ยตอนแรกผมลนผมยิงไม่โดนเลยนะเป้าขาวลากไม่ถึงนะครับ อ่ะแล้วว่ามาโดนจังหวะนี้ อันนี้คือระเบิดเด้งเขาปาไป3แล้วอะ <laughs> คือแบบ มึงกะเอาชนะกูแบบนี้เลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามึงควักปืนมาแต่แรกก็อาจจะมีโอกาสที่เขาจะชนะแต่ดูจากปืนที่เขามีนะครับ SMG สีเขียวเป็น Combat SMG แล้วก็ Drum Shotgun สีเขียวทั้งคู่ครับ เขามีปืนอยู่แค่2กระบอกนี้ครับ นะแล้วก็เป็นชิวเล็กกับชิวใหญ่แล้วก็ระเบิดเด้งกินหมดแล้ว5ช่องครับ มี2กระบอกนี้ครับแต่ผมคิดว่า Combat SMG ก็ยิงไกลได้นะ ก็ยิงไกลได้ก็คือ ผมก็มีโอกาสที่จะโดน SMG เขายิงไกลแล้วตายได้อยู่ครับ ก็นั่นแหละฮะโอ้เป็นอะไรที่ประทับใจมากครับบุกแค่นี้แหละคิวแค่กี่คนเองครับมาดู3คนใช่ไหม คิวแค่3ครับเนี่ยขึ้นคิว2ยิงเมื่อกี้ยิงข้างบน1ยิงข้างล่าง1แล้วก็ยิงนี่1แล้วทั้งเกมคิดดูตลอดระยะเวลาทั้งเกมเกือบ19นาทีที่วิ่งมาจนถึงวงสุดท้าย ไม่ได้ยิงใครเลยครับไม่เจอใครด้วยครับเจอแต่แบบโชคดีมากไงที่แบบหลบๆซ่อนๆเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น นะก็กูตั้งใจซ่อนตั้งใจหลบหลีกเลี่ยงการปะทะครับ แล้วก็มาเป็นแชมป์แบบนี้ครับ ถ้าตอนสุดท้ายถ้าผมแบบไม่ยิงให้แม่นด้วยนะมันก็คงไม่ถึงแชมป์หรอกครับ มันก็เกิดฝีมือจาก ส่วนหนึ่งก็มาจากฝีมือที่เรายิง Ranger Assault Rifle ไปโดนเขาเนี่ยแหละนะครับ โอเคครับ หมดไปแล้วสำหรับซีซั่นนี้ซีซั่นหน้าค่อยว่ากันใหม่
ตอนแรกนะผม
ไม่เอาไม่ฟังเสียงในเกมละช่างแม่ง ผมคงบ่นอะไรอยู่ ก็เลยปิดเสียงมิวไปเลยครับมันทำงานลำบากนิดนึงครับเวลาที่ มีเสียงอยู่ในคลิปด้วยแล้วผมต้องมาพูดด้วย <laughs> เสียงมันชนกันนะครับ วันหลังผมจะแบบแยกออกนะครับก็คือปิดเสียงไม่ให้เข้าคลิปเลยครับ โอเคฮะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ